สวัสดีครับ ขอบคุณที่ซื้อหนังสือ อีบุ๊คของเราเล่มนี้นะครับ คู่มือสอนยิงโฆษณาบน Facebook Ads วันนี้ผมก็อยากจะมาอธิบายวิธีการใช้อีบุ๊คเล่มนี้เบื้องต้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยได้ นำไปใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับอีบุ๊คเล่มนี้เราออกแบบมาเพื่อช่วยคุณในการใช้สิ่งที่เรียกว่าตัวจัดการโฆษณาบน Facebook นะครับคุณต้องยิงโฆษณาด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ โดยที่เราสอนในหนังสือเนี่ยถ้าคุณดูในหน้าจอนี้นะครับ เรามีสารบัญส่วนใหญ่จะเป็นการสอนวิธีการสร้างกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งเราเน้นการสร้างกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลาย เช่นกลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้ กลุ่ม Look Alike Remarketing ทำโฆษณาหลอกหลอนนะครับ แล้วเราก็จะสอนวิธีการทำโฆษณา โดยเราดึงโฆษณาใน 3 รูปแบบมาไว้ใน อีบุ๊คเล่มนี้ 1 คือการมีส่วนร่วม คือ promote post ที่คุณเรียกกันนะครับ 2. การทำโฆษณาแบบข้อความหรือ Message สอนคุณในการทำโฆษณาแบบข้อความและ Message และ 3 ก็คือแบบการทำโฆษณาในรูปแบบวิดีโอนะครับ เพราะงั้นรูปแบบมันก็จะเป็น แล้วหลังจากนั้นก็จะ มีตัวอย่างของกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งคุณสามารถจะ ดูและนำไปปรับใช้กับธุรกิจของคุณมีประมาณ 25 ตัวอย่างนะครับ หรือคุณอาจจะลองนำ Copy ไปใช้ได้เลย แต่ผมคิดว่าส่วนใหญ่แล้วควรเอาไปเพื่อดูคอนเซปต์แล้วก็ปรับใช้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะ เพิ่มเติมก่อนที่คุณจะนำอีบุ๊คเล่มนี้ไปใช้ก็ถ้าคุณเคยทำตัวจัดการโฆษณามาแล้วเนี่ยมีบัญชีเรียบร้อยเนี่ยจะไม่มีปัญหาอะไรเลย คุณสามารถจะอ่านสิ่งที่คุณต้องการในสารบัญนะครับ เช่นต้องการสร้างกลุ่มเป้าหมายแบบ lookalike คุณเข้าไปเริ่มที่หน้า 12 อะไรแบบนี้ได้เลยนะครับ แต่สำหรับคนมือใหม่ยังไม่เคยทำโฆษณาบน Facebook มาเลย คุณต้องเริ่มต้นก่อนครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแสดงวิธีเริ่มต้นให้คุณมีบัญชีโฆษณาก่อน คุณถึงจะใช้ อีบุ๊คเล่มนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ผมเตรียมข้อมูลมาเป็นสไลด์ให้คุณดูเป็นแบบเบื้องต้นนะครับ ปกติแล้วเนี่ย การนี่ผมทำเป็นสไลด์มานะครับ เริ่มต้นใช้งาน อีบุ๊คที่เราสร้างขึ้นนะครับสำหรับผู้ที่ไม่มีตัวจัดการโฆษณาไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับ คุณจำเป็นต้องล็อกอินด้วย Facebook ส่วนตัวของคุณบนคอมพิวเตอร์นะครับ ตามข้อ1นะฮะล็อกอินเข้า Facebook ส่วนตัวของคุณบนคอมพิวเตอร์ เสร็จแล้วคุณเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาอีกแท็บหนึ่งคุณพิมพ์คำนี้เข้าไปครับ ตัวสีเหลืองบนหน้าจอครับ facebook.com/adadsmanager นะครับ คุณพิมพ์เข้าไปเสร็จแล้วพอคุณพิมพ์เข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะได้หน้าจอประมาณนี้ คือเท่าที่ผมสอนการทำโฆษณามาแต่ละคนอาจจะมีหน้าจอที่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณใจเย็นๆ ถ้าคุณพิมพ์เข้าไปแล้วมีหน้าจออะไรประมาณนี้ ก็ให้เลือก ตรงที่เขียนคำว่าสร้างเนี่ยฮะกดมันจะมีสามเหลี่ยมชี้ลงอยู่ตามลูกศรข้างบนนะครับ แล้วกดสร้างโฆษณาตามภาพนี้นะครับ เสร็จแล้วจะได้หน้าแบบนี้ขึ้นมานะครับ หรือบางคนอาจจะได้หน้านี้เลย พอใส่ URL สีเหลืองเข้าไปแล้วอาจจะได้หน้านี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าได้หน้านี้เลยคือไม่มีปัญหาอะไรคุณคลิกอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตัวจัดการโฆษณาแล้วนะครับ ส่วนคนที่ได้หน้าแบบนี้ พอกดสร้างโฆษณาแล้วเขาจะขึ้นมาเป็นเหมือนนโยบายเกี่ยวกับการทำโฆษณาเพื่อให้คุณอ่านแล้วก็ยอมรับ คุณต้องกดฉันยอมรับตามหน้าจอนะครับพอคุณกดฉันยอมรับแล้วเขาจะบอกว่าขอบคุณที่คุณยอมรับนโยบายนี้ก็เรียบร้อยแล้ว พอคุณคลิกเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะอาจจะมาที่หน้าเดียวกันนี่แหละนะครับ หน้านี้เป็นหน้าบัญชีโฆษณา ใน 1 คนจะมี 1 บัญชีโฆษณานะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นชื่อบัญชีโฆษณาจะเป็นชื่อของคุณเอง ยกตัวอย่างของผมก็เป็นชื่ออนันต์อะไรประมาณนี้นะครับ พอคุณได้หน้านี้ให้คุณคลิกที่หน้านี้เข้าไปนะครับ พอคุณคลิกที่ตรงชื่อสีฟ้าๆนี่นะฮะก็จะเข้าตัวจัดการโฆษณา ตัวจัดการโฆษณาเขาจะเป็นประมาณนี้ ซึ่งถ้าคุณไม่เคยทำโฆษณามาก่อนเลย ข้อมูลด้านนี้ก็จะว่างๆนะครับ แต่ใครเคยทำโฆษณามาก่อน เช่นทำในมือถือ ก็อาจจะมีชื่อแคมเปญโฆษณาอยู่ในนี้พอสมควรนะครับ ก็นี้เป็นตัวเริ่มต้น คุณต้องเข้าตัวจัดการโฆษณาได้ก่อน พอเข้าตัวจัดการโฆษณาได้แล้ว คุณก็ค่อยไปเริ่มเปิดดูอีบุ๊ก ว่าคุณจะทำอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นคุณเริ่มอันแรกเลย การสร้างกลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้ในนั้นเขาก็จะบอกว่าวิธีการสร้างเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะมี step บอก คุณก็มากดตามที่ในหนังสือบอก คุณก็จะได้การสร้างกลุ่มเป้าหมายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในสไตล์ของ เราเนี่ยเวลาเราสอนให้ทำโฆษณา เราจะให้คุณสร้างกลุ่มเป้าหมายก่อน กลุ่มเป้าหมาย lookalike กลุ่มเป้าหมาย remarketing กลุ่มเป้าหมายหลักก่อน แล้วค่อยไปยิงโฆษณางั้นถ้าคุณทำตามหนังสือก็จะทำได้เลย และสิ่งที่เราสอนแบบนี้เพราะเราต้องการให้คุณได้แบบนี้นะครับ คือถ้าคุณทำแล้วเนี่ยใน1แคมเปญคุณจะมีหลายกลุ่มเป้าหมาย เช่นกลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้ ถ้าคุณเปิดดูบทแรกของ e-book นะฮะ คุณก็จะสามารถสร้างกลุ่มเป้าหมายหลักได้ แล้วคุณก็สามารถสร้างกลุ่มเป้าหมายรองได้ เสร็จแล้วคุณก็ไปเปิดบทที่เป็นสร้างแฟนเพจ คุณก็จะสร้างกลุ่มเป้าหมายแฟนเพจได้ คุณไปเปิดบทที่เป็น lookalike คุณก็สร้างกลุ่มเป้าหมายที่เป็น lookalike ได้ คุณไปเปิดบทที่เป็น remarketing คุณจะสร้างกลุ่มเป้าหมายที่เป็น remarketing ได้ เสร็จแล้วพอคุณสร้างแคมเปญโฆษณา คุณก็จะสร้างกลุ่มเป้าหมายอันหนึ่งแล้วก็โพสต์โพสต์หนึ่งเสร็จแล้ว ถ้าคุณพอมีความเชี่ยวชาญแล้วเนี่ย คุณค่อยมาทำแบบตามรูปนี้เลยครับ ใน1แคมเปญมีหลาย ๆ ชุดโฆษณา ก็คือหลาย ๆ กลุ่มเป้าหมายนั่นเองนะครับ ในหนังสือจะสอนแค่กลุ่มเป้าหมายเดียวแคมเปญสร้างกลุ่มเป้าหมายหลักแล้วโพสต์1โพสต์นี่คือแบบ basic เลยคุณสามารถทำได้ถ้าคุณทำตามหนังสือ เสร็จแล้วเนี่ยผมให้ภาพใหญ่คุณว่า ถ้าเป็นไปได้พอคุณเริ่มเชี่ยวชาญแล้วเนี่ยให้คุณลองสร้างภายใต้แคมเปญมันสามารถกดแล้วก็สร้างกลุ่มเป้าชุดโฆษณาตัวต่อไปได้ เพื่อให้คุณได้ภาพนี้นะครับ สุดท้ายแล้วผมอยากให้คุณสร้างแคมเปญใน1แคมเปญมีหลายชุดโฆษณาตามนี้เลย แต่ละชุดโฆษณาเราได้สอนในอีบุ๊กแล้วว่าจะสร้างอย่างไรนะครับ คุณสร้างแบบนี้แล้วก็ลองรันโฆษณาดูนะครับ ถ้าคุณอ่านอีบุ๊กแล้วไม่เข้าใจติดปัญหาอะไรเนี่ยสามารถที่จะเขียนไลน์เข้ามาสอบถามเราได้นะที่ @smejump ไลน์ของบริษัทเรานะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ช่วยตอบคำถามสำหรับผู้ที่ซื้ออีบุ๊กไปแล้วแล้วทำตามไม่เข้าใจนะครับ ก็ ขอออกตัวอย่างเพราะว่า ออกตัวก่อนเพราะว่า Facebook เนี่ยบางแต่ละคนมีบัญชีบางทีหน้าจอแตกต่างกันนะครับ แต่เราก็พยายามทำในเวอร์ชั่นที่อัปเดตมากที่สุดนะ เวลาที่เรามีนะครับณตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าบางลูกค้ามีหน้าจอแตกต่างกันแล้วไม่แน่ใจว่าจะกดตรงไหนเนี่ยก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ผมตั้งมาเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ มีอะไรสอบถามเข้ามาครับ ขอบคุณมากครับ